ท่านคงผิดหวังมากสินะ ไม่เพียงแต่ข้าไม่ตาย แต่ยังแข็งแรงดี ร่างกายแข็งแรง กินอะไรก็อร่อย โมโหไหมล่ะ
แซนเซิร์ตอยากโดนสั่งสอนอีกละสิ กล้าดียังไง มาต่อกลับพระชายา
คิดจะรังแกข้าอีกแล้วใช่ไหม น่าเสียดาย เพราะคุณหนูคนนี้ตื่นแล้ว
นางผู้หญิง แกกล้า
หยุดนะ
ท่านอ๋อง เมื่อครู่สนมหลิวทำร้ายสาวใช้ ยังคิดร้ายจะทำร้ายหม่อมฉันอีก ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉัน
โอสวรรค์ นี่แหละเจ้านายของฉัน หน้าตาแบบนี้ รูปร่างแบบนี้ หลอกว่าชื่อดาราจีนที่เป็นที่รู้จักในไทยซะอีก หลงรักเลย